นี่เลย
พระเอกหน่อยพี่น้อง
ต้อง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  ถูกต้อง ฉีดเลย นี่ ต้อง เหยียบมือแดงความ นี่แหละต้องแมน เอาตอนนั้น ว่าขันครับว่าขัน ครับ
ทั้งอันของปีหมอลำเนี่ย ไอ้มาบอกใส่ดีโก้แล้วกูไม่เข้าใจนะ
นิโก้มาได้ไงแล้ว
นิโก้
มาแล้ว อีกแล้ว
ใครอ่ะใครใส่กับผู้บ่าวไอ้ใคร
อะไร อะไร
ฮะ
ไม่มีผู้สาวหรอกไม่มีผู้สาว
ตะลึกจ้ะตะลึก
แต่ผู้บ่าวไม่ใช่มีผู้บ่าว มันมีอะไรวะ มีคนมา ค่ะ นี่เลย
พระเอกหน่อยพี่น้อง
ต้อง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  ถูกต้อง ฉีดเลย นี่ ต้อง เหยียบมือแดงความ นี่แหละต้องแมน เอาตอนนั้น ว่าขันครับว่าขัน ครับ
ไป
ทั้งอันของปีหมอลำเนี่ย ไอ้มาบอกใส่ดีโก้แล้วกูไม่เข้าใจนะ
นิโก้มาได้ไง
นิโก้
โอ้ใครใส่กับผู้สาวด้วยใครเนี่ย
มาแล้ว อีกแล้ว
ใครอ่ะใครใส่กับผู้บ่าวไอ้ใคร
อะไร
ใส่กับผู้สาว
อะไร
จึกจึกจึก
ไม่มีผู้สาวหรอกไม่มีผู้สาว
ตะลึกจ้ะตะลึก
มีแต่ผู้บ่าวไม่ใช่มีผู้บ่าว มันมีเพลงอะไรวะ มีคนมา ค่ะ
โอ้ยใครอ่ะ